การงานได้เลื่อนตำแหน่ง แข่งขันมีชัยชนะ เงินทองรายได้ไม่ขาดมือ มีเสน่ห์ ผู้คนเคารพเชื่อถือ ชาวลัคนาราศีสิงห์ สำหรับท่านที่รู้ลัคนาราศีแนะนำให้ดูเป็นลัคนาราศีก่อนนะครับ สำหรับใครที่รู้เป็นชาวราศีก็สามารถที่จะดูร่วมกันไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เนาะอาจารย์แนะนำให้ไปดูเป็นคลิปวิดีโอที่ ทำนายดวงชะตาช่วงเดือนกรกฎาคมของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่อาจารย์ทำไว้แล้วได้เลยนะครับ แล้วก็ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ย มีความวิตกกังวล มีความเครียด มีหลายๆเรื่องหลายๆอย่างที่ทำให้เราต้องคิดอยู่ตลอดเวลามากพอสมควรเหมือนกัน แต่ก็บอกไว้อย่างนี้เลยนะครับว่าในช่วงต้นเดือนแรกเนี้ยอย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากนะครับ ขอให้รู้เอาไว้เลยว่าเดี๋ยววันที่ สิบแปด สิงหาคมเป็นต้นไปอ่ะเรื่องดีๆก็จะเข้ามาสู่ชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาไล่ดวงดาวที่ เคลื่อนเข้ามาในช่วง วันต่างๆกันในเดือนสิงหาคมเลยนะครับ ในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะ ดาวอาทิตย์ได้เข้าสู่เรือนตนุนะเป็นเกษตรแก่เรือนชะตา ช่วงนี้มันก็มีเรื่องเครียดแหละ มันมีปัญหาเข้ามาแหละ แต่ว่า ความเครียดหรือว่าปัญหาเหล่านั้นเนี่ย ชาวลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ย เริ่มที่จะมองเห็นทางออก แล้วก็เริ่มที่จะ แก้ปัญหาเหล่านั้นได้ ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ในช่วงวันที่ สิบแปด นั่นเองนะ ดาวอังคารเนี่ยก็ย้ายเข้ามาสู่เรือนกดุมภะเช่นเดียวกัน ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยสามารถที่จะสร้างตนเองให้ประสบผลสำเร็จได้มากขึ้น แล้วก็แก้ปัญหาทุกอย่างได้ดี มีโอกาสที่จะได้เลื่อนตำแหน่ง ได้ขึ้นเงินเดือน ได้การศึกษา การต่างประเทศ การพูดจาการออนไลน์ การออกเงินกู้อะไรต่างๆนะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ถือว่าดีมากๆ เจ้าชะตาบางคนนะที่เปลี่ยนทรัพย์เป็นทุนเนี่ยมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จด้วยนะ แล้วก็ใครที่เดินทางไกลไปทำงานไกลๆเนี่ยมันจะดีและส่งผลดีในเรื่องของความสำเร็จให้กับคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างมาก รวมไปถึงมีผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายแหล่เนี่ยให้การสนับสนุน การประนีประนอม ความเข้าอกเข้าใจ ความเคารพเชื่อถือจากครอบครัว ก็เริ่มมีเข้ามามากขึ้นในช่วงห้วงเวลานี้ แต่ก็ต้องบอกอย่างนี้นะ ในวงเล็บว่า เจ้าชะตาเนี่ยสำเร็จจริง แต่มักได้จริงตามที่พยายามมานะ ต้องบอกแบบนี้ เข้าสู่ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ดาวศุกร์เดินพักคือเดินถอยหลังนะนะ ไปสู่เรือนวินาศแก่เรือนชะตา ส่งผลให้ เจ้าชะตาเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยต้องกลับมาทบทวนแผนงาน กลับมาทบทวนเอกสารสัญญา แล้วทำใหม่คิดใหม่ นะครับ เจ้าชะตาบางคนเนี่ยอาจจะต้องมีเกณฑ์ที่เรียกว่าเดินทางกลับต่างจังหวัด หรือกลับไปที่เก่าๆที่เราเคยไปมาแล้ว รวมไปถึงในเรื่องของความรักนะ คนรักเก่ากลับมา อดีตของความรักเก่าๆกลับมา การกระทำเก่าๆที่เราเคยทำมันวนกลับมา ช่วงเวลานี้ให้เราต้องไปแก้เป็นไปได้เนาะ หรือเจ้าชะตาบางคนนะครับ จำเป็นต้องกลับไปทำงานการเก่าๆที่เคยทำมาแล้วนะ ทั้งๆที่เราไม่อยากทำไม่อยากกลับไปทำอีกแล้ว เราทำผ่านไปแล้วทำไมเราต้องมาทำเรื่องเดิมอีกอะไรแบบนั้นนะครับ ทำเถอะครับ เดี๋ยวมันให้ผลดีในภายหลังอย่างแน่นอนนะครับ มันแค่น่าเบื่อเท่านั้นเอง โอเค ทีนี้เรามาเจาะนะ ในเดือนสิงหาคมเนี้ย แบ่งเป็นหมวดตัวตนของเจ้าชะตา แบ่งเป็นหมวดการเงิน แบ่งเป็นหมวดการงาน แบ่งเป็นหมวดความรักให้มันชัดเจนนั่นเองนะ ตัวตนของเจ้าชะตาเนี่ย ดาวอาทิตย์นะ ที่อยู่ในเรือนตนุลักษ์ในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ย ส่งผลอะไร ส่งผลให้เจ้าชะตาเองเนี่ย มีเสน่ห์ มีเกียรติยศ มีทุกอย่างพร้อมสรรพนะ โดยเฉพาะความสำเร็จเหล่านั้นนะมักจะมาจากความพยายามในช่วงที่ผ่านมาของชาวลัคนาราศีสิงห์ เจ้าชะตาเนี่ย คนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ช่วงนี้ถ้าถ้าจะป่วยนะ ก็บอกได้เลยว่าจะป่วยเพราะว่าความโมโห จะป่วยเพราะว่าความ ที่เรียกว่าทำงานมากเกินไป หรือป่วยเพราะกินอาหารผิดเวลานะครับ เจ้าชะตาเนี่ย ตัวตนของเจ้าชะตาในช่วงนี้ทำอะไรในช่วงเวลานี้มักจะมีคนให้ความสนใจ มีคนให้ความสำคัญ มีคนให้ความเชื่อถือหรือทำตามได้ง่ายกว่าปกติด้วยนะ แล้วเจ้าชะตาช่วงนี้ อยากแข่งขันมากเป็นพิเศษ แล้ว ถ้าแข่งขันอะไรก็แล้วแต่ก็มักจะไม่แพ้อีกด้วยอ่ะมาในส่วนเรื่องของการเงินนะ การเงินในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยเมื่อสรุปแล้วนะครับ รายได้เสริมเนี่ยมักจะได้เงินดี แล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นนะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ดังนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์ถ้าไม่มีอาชีพเสริม ไม่มีรายได้เสริมรีบทำซะ มันดีมากๆเลยเนาะ แล้วก็ความถนัดของเจ้าชะตาเนี่ยมักนำเงินทองมาให้นะครับ แล้วข้อที่สามก็คือว่า ระวังเรื่องของการใช้เงินสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าช่วงนี้เจ้าชะตามักจะใช้เงินเก่งมากๆ แต่เงินมันก็หามาได้เยอะแหละ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นติดขัดหรอก เพียงแต่ว่าอาจจะต้องวางแผนเรื่องของการเงินสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ ในส่วนเรื่องของการงานนะครับ ตำแหน่งการงานของคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ในช่วงนี้มีเกณฑ์เติบโตได้ดีมากๆแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังสักนิดนึงก็คือในช่วงนี้เราอาจจะเบื่องานไม่อยากทำงานหรือเครียดเรื่องงานเนี่ยมันเป็นเพราะว่ามีคนเข้ามาทำให้เราเบื่ออดทนสักนิดนึงเนาะแล้วก็ในส่วนสุดท้ายเองนะครับเจ้าชะตาบางคนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์จะต้องเดินทางไปทำงานในที่ไกลๆหรือไปทำงานที่มันไกลกว่าเดิมสักนิดนึงเท่านั้นเองเนาะ พอมาดูในส่วนเรื่องของความรักในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับความรักเนี่ยของคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยมีเกณฑ์ที่ความรักเก่าจะกลับมาปัญหาเก่าๆเกี่ยวกับความรักเนี่ยวนกลับมาทำให้เจ้าชะตาเดือดร้อนเป็นไปได้เนาะ หรือเจ้าชะตาเองอาจจะต้องกลับไปสะสางเรื่องของอดีตของคุณในช่วงเวลาเนี้ยมีเรื่องที่คาราคาซังเรื่องของความรักมีเรื่องค้างคาอะไรช่วงนี้นะครับกลับไปแก้ทำให้ทุกอย่างมันดีแล้วมันจะดีขึ้นแล้วก็ต้องระวังด้วยนะเพราะว่าเจ้าชะตาบางคนเนี่ยอาจจะต้องทะเลาะหรืออาจจะมีเหตุให้ต้องแยกต้องห่างจากคนรักถึงขนาดนั้นเลยนะเหตุเพราะเรื่องเก่าๆนี่แหละมันวนกลับมาหรือนิสัยเก่าๆของเราที่มันไม่ดีอ่ะมันวนกลับมาระวังเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยบอกได้เลยว่าเดือนสิงหาคมเนี่ยพอเลย กึ่งเดือนคือกลางเดือนไปแล้วนะทุกอย่างมันดีทุกอย่างมันโอเคทุกอย่างมันเริ่ม perfect ขึ้นอย่างมากนะครับแต่ส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยการกระทำของเราในช่วงที่ผ่านมานะครับพยายามมากผลตอบแทนย่อมได้มากถ้าพยายามเช้าชามเย็นชามมันก็ได้เท่ากับเช้าชามเย็นชามแต่ว่ามันสำเร็จนะเพราะว่าดวงชะตาเรามันค่อนข้างที่จะดีแต่จะได้ไม่มากเท่ากับคนที่เขาพยายามอย่างต่อเนื่องอดทนมาอย่างต่อเนื่องสู้สุดๆมาอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะครับถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจผู้จะทำด้วยนะ